เดินทางกันต่อครับ เกม week ที่สิบคู่ระหว่าง Watford เปิดบ้านและกันมาเยือนนักบุญ Southampton นะครับเราไปดูกันหน่อยครับว่าผลงานของคู่นี้ในฟอร์มช่วงห้าเกมหลังสุดเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนะเริ่มกันที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่าง Watford นะครับผลงานห้าเกมหลังสุดนั้นชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับโดยเริ่มกันที่ในเกม week ที่ห้านั้นสามารถเอาชนะนอริชซิตี้ไปได้สามประตูต่อหนึ่งเกม week ที่หกเสมอกับนิวคาสเซิล หนึ่งหนึ่ง เกม week ที่เจ็ด แพ้ให้กับลีด ศูนย์หนึ่ง เกม week ที่แปดแพ้ให้กับลิเวอร์พูล ศูนย์ห้า เกม week ที่เก้าชนะเอเวอร์ตันห้าประตูต่อสองนะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนของนักบุญ Southampton ผลงานห้าเกมหลังสุดนั้นชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับเริ่มมาที่เกม week ที่ห้าแพ้ให้กับแมนซิตี้ ศูนย์ศูนย์ เกม week ที่หก โทษทีครับเกม week ที่ห้านั้นพลิกล็อกบอกเลยพลิกล็อกครับเสมอกับแมนซิตี้ ศูนย์ศูนย์ นะครับเกม week ที่หกแพ้ให้กับวูฟ ศูนย์หนึ่ง เกม week ที่เจ็ดแพ้ให้เกม week ที่เจ็ดนะครับแพ้ให้กับเชลซีหนึ่งประตูต่อสามเกม week ที่แปดชนะลีด หนึ่งศูนย์ และล่าสุดเกม week ที่เก้านะครับนะเสมอกับเบอร์ลี่ สองประตูต่อสองนะครับเราไปดูผลงานนะครับการพบกันของคู่นี้กันบ้างนะครับนะระหว่าง Watford นะครับที่ตอนนี้อยู่อันดับสิบสี่ของตารางคะแนนพบกับนักบุญ Southampton ที่ตอนนี้อยู่อันดับที่สิบหกของตารางคะแนนนะครับนะบริษัทรับพนันถูกกฎหมายเปิดราคามานะครับเหมือนกับว่าทาง ผู้มาเยือนอย่าง Southampton จะเหนืออยู่นะครับในระดับหนึ่งนะครับนะจากตัวเลขนะครับนะ สองจุดสี่ห้า กับ สามจุดหนึ่งหก นะครับนะตัวเลขยิ่งน้อยคาดการณ์ว่าโอกาสชนะยิ่งสูงนะครับนะตัวเลขยิ่งน้อยคาดการณ์ว่าโอกาสชนะยิ่งสูงนะครับนะเหนือฝ่านิดนึงนะครับแต่ว่า Watford ช่วงนี้คือหลังจากเปลี่ยนผู้จัดการทีมมาแล้วเนี่ย นะครับนะผมว่า แอบเชื่อมือผู้จัดการทีมแล้วก็เกมวินี้ได้เล่นในบ้านนะครับนะอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วไปดูกันหน่อยครับว่าผลงานการเจอกันในช่วง สามฤดูกาลหลังสุดเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนะสามฤดูกาลหลังสุดย้อนไปก็ถือว่าไม่ไกลนะครับนะ Watford กับ Southampton ย้อนกลับไปเอ่อปุ๊บ อ่าย้อนกลับไปนู่นครับฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เจอกันในพรีเมียร์ลีกนะครับเกมแรก Southampton เปิดบ้าน อ่า แพ้ เกมแรกนะครับนะแพ้ Southampton แพ้คาบ้าน ให้กับ Watford ศูนย์สอง เกมที่สองนะครับไปเสมอในบ้านของ Watford สองสอง นะครับแล้วก็คู่นี้โคจรมาเจอกันใน เอฟ เอ คัพผลปรากฏว่า Southampton ชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับฤดูกาล สองพันสิบ แปด สองพันสิบเก้า เกมแรกนะครับในบ้าน Southampton เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ฮะ ตอนนั้น Southampton อยู่อันดับ สิบหก ของตารางคะแนนส่วน Watford อยู่อันดับ แปด นะครับแล้วก็เกมที่สองของฤดูกาลในบ้านของ Watford ก็เสมอกันไป นะครับเสมอเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับนะก็ผลปรากฏว่าเสมอกันไปทั้งไปทั้งกลับครับฤดูกาล สิบแปด สิบเก้า ฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับนะเกมแรก Southampton นะครับนะเกมแรก Southampton แพ้นะครับคาบ้าน ให้ Watford ไป สองประตูต่อหนึ่งนะครับนะเกมที่สอง นะครับเกมที่สอง Watford นะครับนะ ก็แพ้คาบ้านเช่นเดียวกันครับหนึ่งประตูต่อสามนะครับให้กับ Southampton นะครับนะเท่ากับว่า Watford นี่คือแพ้ทั้งไปทั้งกลับนะครับฤดูกาล สิบเก้า ยี่สิบ ครับเราไปต่อกันที่ผลงานส่วนตัวผู้จัดการทีมนะครับนะผลงานส่วนตัวของผู้จัดการทีมทางฝั่งของ Watford ครับได้ผู้จัดการทีมคนใหม่มาแล้วครับอย่างลาลิลานิเอลี่นะครับที่ผู้ที่สร้างประวัติศาสตร์พาเลสเตอร์ได้แชมป์นะครับนะเคยคุมทีมพบกับ Watford อ่าเคยคือเคยคุมทีมไหมครับเคยคุมทีมพบกับ Southampton ทั้งหมด สิบสี่ ครั้งครับปรากฏว่าลานิเอลี่สามารถชนะไป หก เสมอ สี่ แพ้ สี่ ส่วนทางฝั่งของผู้จัดการทีม Southampton นะครับนะอย่างผมขอแปลจากชื่อนะครับผมยังจำชื่อไม่ได้ ลาฟฮาเซนฮุตเทิลนะครับนะลาฟฮาเซนฮุตเทิลนะครับนะเคยคุมทีมพบกับ Watford ทั้งหมด สาม ครั้งผลปรากฏว่าชนะ สอง เสมอ หนึ่ง นะครับนะส่วนผลงานส่วนตัวการเจอกันของคู่นี้นะครับนะผู้จัดการทีมเนี่ยเคยเจอกันแค่ครั้งเดียวนะครับผลปรากฏว่า นะครับหนึ่งครั้งที่เจอกันเป็นฝั่งของลาฟฮุตเทิลชนะนะครับนาลาลีเอลี่ไปได้นะครับผมอ๋อถึงว่าทำไมบริษัทรับพนันถูกกฎหมายถึงเปิดราคาดูจากฟอร์มดูจากผลงานต่างๆก็เลยเหมือนกับว่าให้ Southampton นะครับเหนือกว่า Watford อยู่นิดนึงจริงๆด้วยนะครับนะเห็นไหมมันมีตัวเลขต่างๆนะครับดังนั้นก็ถือว่า เชื่อถือได้ในระดับหนึ่งนะครับนะไปดูกันหน่อยว่านักเตะชุดปัจจุบันที่หลงเหลืออยู่มีใครชอบทีมยิงยิงทีมตรงข้ามบ้าง อ่านี่ครับที่มองเห็นเลยหนึ่งตัวก็คือ เจมส์วอร์ดเพาครับนะชอบยิง Watford นะเคยยิง Watford ไปได้ทั้งหมดสี่ประตู นะครับส่วนทางฝั่งของ Watford หรือนักเตะตัวอื่นก็ไม่มีหลงเหลืออยู่แล้วนะครับมันก็มีเจมส์วอร์ดเพาคนเดียวครับที่ว่าชอบยิง Watford นะครับได้สี่ประตูอ่าเราไปต่อครับว่าถ้าผมจำเป็นต้องเลือกใช้บริการ นักเตะนะครับของสองทีมนี้ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่าง Watford หรือ Southampton นะครับชั่วโมงนี้นักเตะคนไหนที่น่าสนใจและพิจารณาเรียกเข้าสู่ทีมกันบ้างครับนะเริ่มกันที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับกับ Watford นะครับ Watford นะครับผู้รักษาประตูชั่วโมงนี้ก็มาแล้วครับนะยึดตัวตัวจริงอย่างต่อเนื่องยาวๆครับผู้รักษาประตูราคาถูกอีกหนึ่งตัวครับอย่างเบนฟอสเตอร์ฮะก็รับโอกาสเฝ้าเสายึดตัวจริงครับตั้งแต่เกม week ที่ห้ามันก็คือตัวจริงอย่างต่อเนื่อง นะครับแต่ว่าผลงานอาจจะยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ Watford ก็ยังไม่สามารถเก็บ clean sheet ได้หรือฟอสเตอร์ก็ยังไม่มีเซฟจุดโทษหรือแอสซิสต์ได้เลยนะครับแต่ก็เชื่อว่าชั่วโมงนี้ผู้รักษาประตูคนนี้ครับราคา สี่จุดศูนย์ ก็น่าจะเป็นมือหนึ่งของ Watford อย่างแน่นอนครับส่วนในตำแหน่งกองหลัง ในตำแหน่งกองหลังของ Watford เนี่ยนะครับก็เลือกเลือกตามราคาได้เลยแต่ว่าจะมีนักเตะที่เริ่มขึ้นนะครับสัญญาณเหลืองๆนะครับก็คือคาดการณ์ว่ามีโอกาสนะลงสนามนะครับนะเพราะว่าอย่างตัวนี้เห็นไหมฮะเกม week ที่เก้าที่ชนะเอเวอร์ตัน สองห้า ก็ไม่ได้ลงครับดังนั้นนะครับตัวที่พอจะหลงเหลือให้ได้ใช้บริการนะครับในตำแหน่งกองหลังของ Watford ก็เอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับเริ่มกันที่นักเตะกองหลังคนแรกนะครับนะเอกองครับทูเอกองได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับนะได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องแต่เกม week ที่หนึ่ง เก้าสิบนาทีนะครับผลงานก็ ยังไม่มีอะไรให้ได้ลุ้นครับไม่ยังไม่มีทำประตูแอสซิสต์หรือ clean sheet นะครับแต่ว่าการันตีในตำแหน่งเป็นกองหลังตัวจริงของทีมครับราคา สี่จุดห้า ครับตัวต่อไป นักเตะในตำแหน่งกองหลังเช่นเดียวกันนะครับนะก็ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงนะครับนะ หลังจากเปลี่ยนผู้จัดการทีมก็รับโอกาสลงสนามในเกมล่าสุดนะครับก็ทำไปได้หนึ่งแอสซิสต์นะครับในเกมที่เอาชนะนะครับเอเวอร์ตันไป ห้าสอง นี่คือสามารถทำได้หนึ่งแอสซิสต์นะผมขอทราบชื่อหน่อย นะครับนะเผื่อเพื่อนๆฟังนะครับนะ แคทคาร์ดครับนะเคสแคทคาร์ดนักเตะตัวรับของ Watford ราคา สี่จุดห้า นะครับนะตอนนี้ ชั่วโมงนี้นะครับนะก็ต้องมองไปที่สองตัวรับของ Watford จากชุดนี้ก่อนนะครับนะเพราะว่าตัวอื่นๆเนี่ยมันยังมีขึ้นเครื่องหมายตกใจแล้วก็ไปดูแผนของลานิเอลี่นะครับนะลาลิเอลี่นะครับในเกมในเกมสองเกมหลังสุดนะครับนะเพราะว่าเกมที่เจอลิเวอร์พูลนะก็เลยอาจจะต้องเน้นรัดกุมหน่อยแต่ว่าเกมที่เจอเอเวอร์ตันนะครับนะเชื่อว่าลาลิเอลี่น่าจะเล่นแผนที่คุ้นเคยมากกว่านะครับนะสามารถแก้เกมนะครับราฟาเอลเบนิเตสแล้วก็พลิกกลับมาชนะไปได้ ห้าสอง นะครับนะเขาดูจากแผนการเล่นแล้วผมขอดูหน่อยอ่านี่ครับนะกลับมาเล่นหลังสี่ นะครับนะหลังสี่แล้วนักเตะที่น่าสนใจก็ขึ้นอาการมีลุ้นเรื่องอาการบาดเจ็บอ่ะอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว นะครับเมื่อกี้ดูจาก line up ขึ้นมาแล้วลืมนะครับนักเตะในตำแหน่ง แบ็คนะครับนะเล่นในตำแหน่งแบ็คนะครับผมราคาตอนนี้อยู่แค่ สี่จุดสาม เท่านั้นนะครับนะอย่างอดัมมาซีน่านะครับนะราคาอยู่ที่ สี่จุดสาม เท่านั้นครับนะตอนนี้ราคาตกลงมาถือว่าไม่แพงเลยครับกับนักเตะในตำแหน่งแบ็คก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับนะแต่ว่าอย่างที่ทราบครับ Watford ช่วงนี้ก็ไม่มี clean sheet ไม่มีอะไรเลยนะครับผลงานในตำแหน่งกองหลังเนี่ยแต่ว่าซีน่าก็รับโอกาสลงสนาม เก้าสิบ นาทีนะครับเริ่มกลับมาเป็นตัวจริงแล้วนะครับแล้วก็ได้รับการไว้วางใจจากกุนซือนะครับคนใหม่อย่างลาอีลี่อย่างลานิเอลี่นะครับตั้งแต่เกมที่ลิเวอร์พูลแล้วก็เกมที่เจเอเวอร์ตันก็น่าจะได้รับการไว้วางใจลงเป็นตัวจริงต่อเนื่องนะครับนะก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งตัวครับในตำแหน่งกองหลังของ Watford ที่น่าสนใจส่วนตำแหน่งตัวรุกชั่วโมงนี้ นะครับนะก็ต้องมุ่งมาหาคู่นี้เลยครับนะ อ่ะนะครับคู่นี้ยืนหนึ่ง ชั่วโมงนี้ก็พิสูจน์มาแล้วนะครับว่าน่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าของ ลานิเอลี่นะครับอย่างโจโชคิงฤดูกาลนี้นะครับนะก็ที่จริงๆอ่ะก่อนหน้านั้นก็คือยังไม่ทำผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับมาระเบิดฟอร์มเก่งเกมที่ชนะเอเวอร์ตันไปเนี่ยครับนะ ห้าสอง คือทำไปสามประตูคือสามประตูฤดูกาลนี้คือยิงแค่เกมเดียวครับนะแต่ว่าถ้าเล่นแบบ GG ยังไงก็ต้องมีเข้ามาอยู่ในทีมในกลุ่มถ้าจำเป็นต้องเลือกนึกถึงตำแหน่งตัวรุกของ Watford นะครับนะโจชูคิงก็ต้องติดโผมาแล้วก็ฤดูกาลนี้ก็ทำแล้วสามประตูสามแอสซิสต์นะครับนะก่อนหน้านั้นถึงไม่ยิงก็พอมีแอสซิสต์มีคะแนนให้กับผู้จัดการทีมอยู่ปะปายนะครับนะราคาตอนนี้อยู่ที่ ห้าจุดหก ครับตัวต่อไปครับนะอิดเมล่าซายังไงก็ยังฆ่าชื่อทิ้งไปไม่ได้นะครับนะอิดเมล่าซานักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรุก นะครับฤดูกาลนี้ทำไปแล้วสี่ประตูนะครับรับโอกาสลงสนามเป็นตัวยิงอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะ ยุคของลานิเอลี่นะครับสองเกมก็ลงสนามเก้าสิบนาทีกับหกสิบสามนาที นะฮะก็ยังในผู้จัดการทีมชุดใหม่คนใหม่เนี่ยก็ยังไม่มีประตูหรือแอสซิสต์แต่จะบุญเก่าๆนะครับก็ฤดูกาลนี้ทำไปแล้วนะครับสี่ประตูนะราคาตอนนี้อยู่ที่ หกจุดสอง นะครับนะอย่างอิตไมล่าซาส่วนนักเตะคนต่อไปนะครับนะ ก็ต้องนี่ฮะตอนนี้ก็มีข่าวร้ายมาบอกครับนะอ่า อันนี้น่าจะติดโทษแบนนะครับนะติดโทษแบนจากการสะสม ครบห้าใบเหลืองครับนี่ฮะนะนักเตะกองหน้า นะครับนะของดีราคาถูกอย่างเดนนิสนะครับนะก็ติดโทษแบนไปครับเกมนี้ไม่สามารถที่จะลงไปช่วยนะครับ Watford นะลงไปช่วย Watford เล่นในบ้านเจอกับ Southampton ได้ครับเดนิสติดโทษแบนจะกลับมาได้ก็ game week ที่ สิบเอ็ด เลยนะครับนะติดโทษแบนสะสมครบใบเหลืองห้าใบครับนะเดนิสก็เลยไม่สามารถใช้งานได้ใน game week ที่สิบนะครับก็แอบเสียดายไปก็จะกลับมาโน่นฮะ game week ที่หกก็คือเกมที่ Watford จะไปเยือนอาร์เซนอลครับเดนิสถึงจะกลับมาเป็นตัวเลือกให้เราใช้งานได้นะครับดังนั้นก็เลยต้องไปมองหานักเตะตำแหน่งตัวรุกคนอื่นต่อไปดังนั้นก็ขอไปดู line up Watford หน่อยเห็นไหมฮะนอกจาก นอกจากโจโชคิงอินเมล่าซาแล้วก็ต้องมองไปที่นักเตะในตำแหน่ง นะต้องขอไปดูหน่อยครับว่าในช่วงหลังๆมาเนี่ยผู้จัดการทีมของ Watford คนใหม่นะครับอย่างลานี่เอลี่เนี่ยเลือกใช้ตำแหน่งตัวรุกคนไหนตอนนี้คือติดโผมาเหมือนกันสองเกมหลังสุดก็ลงต่อเนื่องครับลงต่อเนื่องตั้งแต่ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ลงอย่างต่อเนื่องแต่นะครับนะ ผมว่า ก็ มองไปแค่สองตัวพอครับเดนิสไม่อยู่ก็แอบเสียดายครับดังนั้นตัวอื่นๆอ๋อตัวอื่นๆตัวนี้ก็น่าสนนะครับนะนักเตะชาวบราซิลผู้นี้ นะครับเห็นฟอร์มหรือเห็นเอ่อ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมขอดูหน่อย อ่านี่ครับนี่เลย จากนะครับ heat map ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษเล่นริมเส้นนะครับราคาไม่แพงและรับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงนะครับนะตั้งแต่ผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาดังนั้นก็อาจจะมองเป็นโจ๊กเกอร์มามืดนอกสายตาก็ได้ครับราคาอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ เท่านั้นราคาถูกด้วยนะครับนะ อ่านี่ฮะชื่อตามนี้เลยแล้วกันงั้นขอกลับเป็นชื่ออังกฤษหน่อยผมไม่แน่ใจว่า อ่า ใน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 นะครับนะ ชื่อที่คนภาคเขาเรียกกันคือใครนะแต่ว่าสองเกมหลังสุดคือได้รับโอกาสจากรถอ่าจาก ลาเดลี่ลงสนามเต็มเก้าสิบนาทีครับผลงานก็ฤดูกาลที่ทำได้หนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์นะครับเกมล่าสุดที่ชนะเอเวอร์ตันไปได้ก็มีมาหนึ่งแอสซิสต์ด้วยเหมือนกันราคาอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ เท่านั้นนะครับดังนั้นผมข้องใจ ผมขอไป เอาชื่อไป หาหน่อยดีกว่านะครับนะเพื่อ เพื่อ ตัดความสงสัยนะครับนะ เอ่อนี่ใช่ไหมไม่ใช่คนนี้คนนี้มันเป็นนักร้องครับขออภัยเอาชื่อเต็มมาเลยดีกว่านะครับนะให้มันหายคาใจกันไปเลยว่า หลักๆชื่อว่าอะไรนะครับนะ อ่า เอ เฮอร์นันเดสอ่าคู คูโคเฮอร์นันเดสอ่างั้นเรียกเฮอร์นันเดสแล้วกันครับนะชื่อสากลดีครับเฮอร์นันเดสอ๋อโอเคเฮอร์นันเดสนะเฮอร์นันเดส โอเคครับตามนี้ครับนะเพื่อนๆก็เชียร์ไปที่เฮอร์นันเดสละกันนะครับนะจากตัวเลขแต่ถ้าเอาสบายใจสุดก็นะครับอินเมล่าซากับโจชูคิงนะครับแต่ว่าเฮอร์นันเดสข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือนะครับนะราคาถูกครับ ห้าจุดศูนย์ เท่านั้น นะราคา ห้าจุดศูนย์ เท่านั้นและนี่ก็เป็นนักเตะของฝั่งของเจ้าบ้านอย่าง Watford ตำแหน่งตัวรุกกับตัวรับที่น่าสนใจแล้วก็พิจารณาเรียกเข้าสู่ทีมครับแล้วมาดูทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่าง Southampton กันบ้างครับนะทางฝั่งของ นักบุญ Southampton โชคดีก็ถือว่า ฟอร์มโดยรวมถือว่าไม่ขี้เหร่ครับนะผู้รักษาประตูนะครับนะกองหลัง ดิสลาเมนโต้ครับของมันต้องมีฮะอ่าจัดไปครับ จัดไปอ่าโอเคครับนะแน่นอนครับนักเตะตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ อ่า ผมลืมชื่อครับนะอะไร มันติดที่ริมฝีปากครับงั้นขอแปลเลย อ่าแม็กคาที่แหมจำไม่ได้ครับนะยังจำไม่ได้ฮะแม็กคาที่ครับนะผู้รักษาประตูมือหนึ่งของนักบุญ Southampton นับราคาอยู่ที่ สี่จุดห้า ก็มือหนึ่งของทีมยาวๆครับตั้งแต่เกม week ที่หนึ่งนะครับเก้าสิบนาทีเต็มตลอดผลงานฤดูกาลนี้ก็เก็บไปแล้วสาม clean sheet ครับกับแมตคาที่ราคา สี่จุดห้า ตำแหน่งกองหลังยืนหนึ่งครับนะแบ็กซ้ายจอมบุกลิสลาเมโต้ของดีราคาถูกที่ตอนนี้นะครับนะจากตอนแรกราคา สี่จุดศูนย์ ตอนนี้ราคาค่อยขยับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่จุดสี่ แล้วนะครับผลงานของลิสลาเมโต้ฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว หนึ่ง ประตูหนึ่งแอสซิสต์เก็บไปสาม clean sheet นะครับนะตัวจริงอย่างต่อเนื่องแต่เกม week ที่หนึ่งครับนะลงตัวจริงตลอดครับนะลิสลาเมนโต้ครับยืนหนึ่งตัวต่อไปครับให้นักเตะตำแหน่งทางด้านแบ็กซ้ายนะครับที่ Southampton ซื้อ มาใหม่นะครับนะโรแมนโพรุสนะครับนะออกเสียงผิดขออภัยนะครับนะ เพื่อนๆน่าจะเห็นชื่อภาษาอังกฤษกันแล้วนะครับก็ เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับนะเล่นเอ๊ะแป๊บหนึ่ง อืมอ่ะ ใช่ครับเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับนะก็ผลงานฤดูกาลนี้ก็ทำไปแล้วอ่าสองเก็บไปสอง clean sheet นะครับนะเก็บไปสอง clean sheet ครับนักเตะในตำแหน่งแบ็กตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่จุดเก้า ครับส่วนตัวต่อไปครับนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์ฮะ นะนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์ โมฮัมเหม็ดซาลิซูครับฤดูกาลนี้ก็ลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องครับนะหลังจากที่ขายเวสเตอร์การ์ดไปนะครับนะก็ดันซาลิซูครับขึ้นมาเป็นเซนเตอร์ตัวจริงของทีมฮะ ลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องครับนะทุกเกมที่ที่ Southampton ลงทำการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกครับผลงานก็เก็บไปสอง clean sheet นะครับยังไม่มีประตูยังไม่มีแอสซิสต์กับซาลิซูครับราคาอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับและนี่ก็เป็นตัวรับส่วนตำแหน่งตัวรุกชั่วโมงนี้นะครับนะ เขากลับมาแล้วครับกัปตันทีม นะครับเจมส์วอร์ดเพาครับหลังจากใช้โทษแบนนะครับใบแดงนะครับนะหายไปสามเกมตอนนี้เขากลับมาแล้วครับกัปตันทีมเจมส์วอร์ดเพาครับ ฤดูกาลนี้ก็ทำไปแล้วสองประตูครับนะจากทั้งหมด เจ็ดเกมที่ลงสนามนะครับนะทำไปสองประตู เจมส์วอร์ดเพารับมาที่ยิงจุดโทษฟรีคิกของทีมนะครับนะเจมส์วอร์ดเพาตัวต่อไปครับเลสมอนฮะนาธานเลสมอน นะครับ อ่ะกดเข้าไปครับเลสมอนฤดูกาลนี้นะครับทำผลงานส่วนตัวไปแล้วนะครับสองแอสซิสต์ฮะก็เป็นนักเตะตำแหน่งกองกลางตัวรุกอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจราคาอยู่ที่ ห้าจุดเก้า ครับนะก็เก็บไปแล้วสองแอสซิสต์ติดๆในสองเกมหลังสุดนะครับเกม week ที่แปดและเกม week ที่เก้านะก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจราคาที่ ห้าจุดเก้า ครับส่วนนักเตะอีกหนึ่งตัวในตำแหน่งกองหน้าเนี่ยตอนนี้คือยืนหนึ่งครับกระแสมาดีมากครับนะอย่างโบจ้าเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยคือขึ้น ขึ้นว่านะครับมีโอกาสลงสนาม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะโบจ้าราคา ห้าจุดศูนย์ เท่านั้นแต่ว่านะครับนะคิดว่าเกม week ที่สิบน่าจะรับโอกาสลงสนามเพราะอะไรครับเพราะว่าเออ Southampton เนี่ยครับเห็นไหมเกม ในฟุตบอลคาราบาวครับนะโบจ้าไม่ได้ลงนะครับนะ Southampton ผู้จัดการทีมฮุตเทิลเนี่ยก็คือใช้อดัมอาร์มสตรองแล้วก็เชอดัมนะครับนะลงสนามเป็นตัวจริงไปนะครับแล้วก็ไม่มีชื่อนะครับของโบจ้าลงดังนั้นคิดว่านะครับนะโบจ้า นะโบจ้าเนี่ยมีโอกาสลงสนามค่อนข้างสูงครับผลงานดีมากนะครับนะกับราคาขนาดนี้ฤดูกาลนี้ทำแล้วสองประตูนะครับนะโดยเฉพาะยิงได้สองเกมล่าสุดนะครับวีคที่แปดที่เก้านะครับนะยิงไปแล้วสองประตู นะครับทำผลงาน กับราคาที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าเราก็ต้องติดตามข่าวสารให้ดีว่าโบจ้านั้นจะหายเจ็บพร้อมกลับมาทันหรือไม่นะครับติดตามข่าวกันให้ดีนะครับส่วนตัวที่เหมือนกับว่าช่วงนี้ครับละสายละส่ำ นะครับหลังจากการมาของโบจ้านะครับนะอดัมอาร์มสตรองฮะ นะในเกมล่าสุดก็ลงเป็นตัวสำรองไปหนึ่งนาทีนะครับแล้วก็ในคาราบาวครับก็ลงสนามไปด้วยดังนั้นคิดว่าอยู่ลำบากครับกับอดัมอาร์มสตรองอีกหนึ่งตัวก็คือเชอดัม อ่าเชอดัมผมขอดูหน่อยเชอดัมเนี่ย บอลในลีกก็ นะครับเพิ่งกลับมาเป็นหลังจากหายจากหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บ หายไปสองเกมนะครับนะขออภัยครับหายไปสองเกมเนี่ย นะครับเกมวีคที่เก้าเนี่ยเพิ่งกลับมาเป็นตัวสำรองสิบเอ็ดนาทีก็เลยไม่รู้ว่าจะอย่างไรนะครับนะกุนซือจะเปลี่ยนแท็กติกอะไรหรือไม่ดังนั้นในตำแหน่งตัวรุกเนี่ยถ้าเอาสบายใจสุดเนี่ยเชื่อว่า กัปตันทีมอย่างเจมส์วอร์ดพาแล้วก็เลดมอนเนี่ยน่าจะได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องครับด้วยผลงานที่ดีแล้วก็เจมส์วอร์ดพาก็อย่างที่ทราบครับเป็นตัวยิงลูกนิ่งตัวปั่นฟรีคิกจุดโทษแล้วก็เป็นกัปตันทีมด้วยก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ น่าจะลงสนามอย่างต่อเนื่องแล้วครับนะหายจากโทษแบนมาแล้วส่วนอีกหนึ่งตัวก็คือถ้าให้เชียร์ก็คือเชียร์ไปที่โบจ้าครับนะเพราะว่า ในเกมวิที่เก้าลงสนามไปแค่เจ็ดสิบแปดนาทีและถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็พักมาก็ต้องตามข่าวให้ดีนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวทีเด็ดครับนะและนี่ก็เป็นนักเตะของ Southampton นะครับในตำแหน่งตัวรุกและตัวรับที่น่าสนใจและพิจารณาเลือกเข้าสู่ทีมครับผมและนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่นำมาฝากเพื่อนๆกันครับขอให้สนุกกับการจัดทีม Fantasy Premier League ไม่ว่าจะเป็นของ GG LIVE หรือ Fantasy Premier League Official นะครับขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านโชคดีเลือกนักเตะได้ถูกทีมถูกตัวและใส่กัปตันได้ถูกคนนะครับขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่องสนุกดีครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ